กินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยพูดเดี๋ยวติดคอแล้วแม่จะฟังหนูพูดใหม่ว่าหนูพูดว่าไง
แม่รู้ไหมทำไมหนูรักแม่ แม่รู้ไหมทำไมหนูรักแม่
No
บอกว่า
เพราะว่าแม่น่ารัก
ใช่ เพราะว่าแม่เป็นผู้ใหญ่เด็กดี แล้วก็ ตอนที่แม่โกรธใส่หนูหนูรักแม่ แบบนี้แล้วก็ตอนที่แม่ยิ้มใส่หนูหนูรักแม่เยอะกว่า
แล้วหนูจะทำยังไงแม่ถึงจะยิ้มใส่หนู
แล้วก็เวลาหนูโกรธหนูร้องเพลงไปด้วยแม่ก็กอดหนู ให้หาย
แม่กอดหนูแล้วหนูหายใช่ไหมคะ
หายโกรธด้วย
เหรอ
หายโกรธจำเป้าเลย
แล้ว เอแล้วทำไมแม่โกรธหนู
เพราะว่าหนูร้องไห้ก่อนแล้วก็แม่โกรธหนูก่อน
แม่โกรธหนูก่อนเหรอ
ให้หนูร้องไห้ก่อน
หรอแล้วทำยังไงหนูถึงรักแม่เยอะ
หนูร้องเพลงค่ะหนูก็ ทำนี่แบบนี้ แล้วแม่จะกอดหนูแน่นๆ นั่นคือแม่ทำหัวใจหนูพังแต่ว่าวันนี้แม่ทำหัวใจหนูเป็นอันใหม่เราไม่พังด้วยเราไม่มีเส้นตรงนี้เพราะว่ามันไม่หัก
ๆเป็นอะไร
หัวใจมันไม่พังเห็นไหมเพราะว่ามันเป็นเก็บติดผม
แล้วหัวใจพังคืออะไรลูก
หัวใจพังที่คำเศร้า แล้ว อีกคนนึงก็ไม่รักเราตอนที่เราเศร้าแล้วก็หัวใจพัง แต่ว่าหนูรักแม่ถึงหัวใจไม่พังแล้วไม่เศร้า
ไหนขอดูหัวใจหน่อยสิ
หัวใจหัวเทียม
หัวใจหัวทิ่ม แล้วแม่เคยทำหัวใจหนูพังไหม
เคยตอนที่หนูนอนบนเตียง โอ้แม่โกรธใส่หนู แล้วหนูไม่อยากคุยกับแม่จบไปแล้วแต่วันนี้หนูจะคุยกับแม่
แล้วทำไมแม่โกรธหนูคะ
เพราะว่าหนูร้องไห้ก่อนแล้วก็แม่โกรธหนู
ทำไมหนูต้องร้องไห้ล่ะลูก
ก็หนูสเวเศร้า ตอนนอนที่หนูใส่ชุดฟ้า
ชีวิตเศร้าทำไมล่ะลูก
ก็ไม่ทำหัวใจหนูพัง แต่ว่านอนนี้แม่ไม่ทำหัวใจหนูพังแล้ว
ทำไมกลางคืนต้องร้องไห้บอกแม่สิ เพราะว่าหนูไม่ชอบนอนหรอ ไม่ชอบมืดหนูมันทำไมไหนเล่าให้แม่ฟังว่าทำไมคะ อุ้ย ไหนเล่า
ไม่ใช่หัวใจนี่
ยังคุยไม่เสร็จเลยเรื่องหัวใจพัง ทำยังไงไม่ให้หัวใจพังอะลูก
แม่วัว
ทำยังไงแล้วหนูถึงหัวใจไม่พัง ถึงมีความสุข
กอด
กอด
กอดแล้วก็ร้องเพลงถ่ายหนูเศร้าเศร้าเศร้าทำไงดีด้วย
เหรอคะ
ใช่ อุ้ย
อุ้ย
เสียงดี
แล้วเวลาที่เราเศร้าเราก็ต้องกอดกันใช่ไหม
ใช่
แล้ว มาดีต้องทำยังไงถึงจะมี แล้วแม่ต้องทำยังไงหนูถึงจะไม่เศร้านอกจากกอด
โม้เพลงไปด้วย
ร้องเพลงไปด้วย
ถ้าหนูก็ทำไงดีแบบนี้